อะไรวะเนี่ย ผ่านไปแบบเหมือนไม่ได้ scatter ผมรู้สึก โอ้อะไรวะเนี่ย เอ้ยอู้ดอกนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยว อุ้ยวายกี่ช่องวะน่ะเออคูณเท่าไหร่ก่อนนะวะน่ะโอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องรวยเป็นฝุ่นนะวันนี้มาเล่นเกมอ่าไซเคิลไซเคิลไซคัส Circus Delight นะครับผม Circus Delight นะครับเป็นเกมเหมือนตัวตลกนะครับผมมาทุน เจ็ดหมื่น นะครับวันนี้เล่นที่ พี จี นะครับผม bet สองพัน เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห มาลูกก็ร้องนะฮะตอนนี้ลูกลูกหิวนมนะครับก็เดี๋ยว <laughs> เล่นก่อนแล้วกันนะครับให้มันแตกก่อนเดี๋ยวหาเงินซื้อนมให้ลูกแล้วกันนะครับ <laughs> มานะครับโอเค ทุน เจ็ดหมื่น นะครับผม bet ไปที่ สองพัน เลยเดี๋ยวดูกันนะครับตัวนี้เกมนี้นะครับก็คือ เอ่อ <laughs> เสียงดังนิดนึงเพื่อน ตัว Y นะครับถ้าได้ Y หนึ่งช่องนะครับผมก็คือเป็นคูณสองนะครับ Y นะฮะ แต่ว่าต้องต้องชนะด้วยนะถ้าได้ Y เฉยมาเฉยมันก็ไม่คูณนะครับผม แต่ถ้า Y ตรงที่ชนะนะครับผมก็คือได้คูณสองนะครับสองตัวก็คือคูณสี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูณแบบแปลกๆหน่อยนะครับผมปกติตัวคูณเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อทำ combo นะครับแต่ว่าเกมนี้คือตัวคูณมันจะเป็น Y นะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเป็น